สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอการต่อใช้งาน Magnetic Contactor นะครับ สามารถดาวน์โหลดคู่มือการต่อใช้งานได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการต่อใช้งาน ระหว่าง Magnetic Contactor กับบอร์ด ESP 8266 โดยใช้การควบคุมผ่านแอปพลิเคชัน Blynk กันเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของ Magnetic Contactor นะครับ ซึ่งจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดต่อวงจรไฟฟ้านะครับ โดยใช้การทำงานของสนามแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ช่วยในการเปิดปิดหน้าสัมผัสนะครับ เพื่อใช้ในการตัดต่อวงจรไฟฟ้านั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นแหล่งจ่ายไฟนะครับ 220 โวลต์นะครับ ซึ่งของผมจะเป็นกล่องทดลองนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการสาธิตนะครับ การใช้งานนะครับ ในการต่อใช้งานนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับ สามารถต่อใช้งานตามปกติได้เลยนะครับ ผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ซึ่งจะมีบอร์ด ESP 8266 นะครับ แล้วก็จะมีรีเลย์นะครับ ใช้ในการควบคุมนะครับ เพื่อไปควบคุม Magnetic Contactor อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งเราจะต่อรีเลย์นะครับ เข้ากับบอร์ด ESP 8266 นะครับ โดยการต่อไฟบวกนะครับ DC บวกเข้ากับ Vin นะครับ ต่อ DC ลบเข้ากับขากาวนะครับ แล้วก็ต่อ in นะครับ เข้ากับขา D2 ของบอร์ด ESP 8266 นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะมี NC นะครับ normal close com แล้วก็ NO นะครับ คือ normal open นะครับ ผมก็จะต่ออยู่ 2 ขานะครับ ก็คือต่อ COM นะครับ เข้ากับไฟ 220 โวลต์ AC นะครับ แล้วก็ต่อ NO นะครับ เข้ากับขา A2 ของ Magnetic Contactor นะครับ ซึ่ง Common ก็จะต่อเข้ากับไฟ 220 โวลต์ AC นะครับ ส่วน NO นะครับ ก็ต่อเข้ากับ A2 ตรงนี้นะครับ ส่วน A1 นะครับของ Magnetic Contactor นะครับ ก็จะต่อเข้ากับแหล่งจ่ายไฟ 220 โวลต์ AC นะครับ ต่อไปทำการเขียนโค้ดโปรแกรมนะครับ เปิดโปรแกรม Arduino ครับ
เมื่อเข้ามายังโปรแกรม Arduino แล้วทำการเขียนโค้ดโปรแกรมตามนี้เลยนะครับ ซึ่งผมจะทิ้งโค้ดโปรแกรมไว้ที่ใต้คลิปนะครับ โค้ดโปรแกรมก็จะมีอยู่คร่าวๆก็คือ define นะครับกำหนด Blynk print serial นะครับ จากนั้นจะเป็น include นะครับ ให้โหลด library นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือ ESP 8266 Wi-Fi กับ Blynk Sample ESP 8266 นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Sketch Include Library แล้วก็ Manager Library นะครับ จะปรากฏหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับทำการรอสักครู่นะครับ จากนั้นทำการพิมพ์ค้นหาเลยนะครับ อย่างเช่น ESP 8266 นะครับ จากนั้นทำการ install เลยนะครับสำหรับผมก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปตรงนี้นะครับ จะเป็นให้ใส่โทเค็นที่ก๊อปมาจากแอปพลิเคชัน Blynk นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นชื่อนะครับ Wi-Fi นะครับ ที่จะให้บอร์ดเชื่อมต่อนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นรหัสผ่านนะครับของ Wi-Fi นะครับ Void Setup ก็จะมี Serial Begin นะครับ 9006 แล้วก็ Blink Begin นะครับ เป็นการกำหนดนะครับ char นะครับ 3 ตัวนี้นะครับ ต่อไปเป็น Pin Mode นะครับกำหนด D2 นะครับ Output Void Loop ก็จะมี Blink Run แล้วก็ Blink Virtual Write นะครับ D2 เป็น High นะครับ จากนั้นเมื่อเขียนโค้ดโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับมาที่ Tool ทำการเลือกบอร์ดนะครับ เป็น Node MCU 1.0 ESP-12E Module นะครับ เลือกความเร็วในการอัปโหลด แล้วก็เลือกพอร์ตนะครับ จากนั้นเมื่อเราเขียนโค้ดโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทำการตรวจสอบโค้ดโปรแกรมนะครับ โดยการกดไปที่ Verify นะครับ ตรงเครื่องหมายเช็คถูกตรงนี้นะครับ จากนั้นทำการตั้งชื่อโปรเจกต์ของเรานะครับ สามารถตั้งได้ตามความต้องการเลยนะครับ ผมก็จะตั้งชื่อเป็นโปรเจกต์นะครับ กด Save ครับ เมื่อตรวจสอบเสร็จนะครับ ก็จะแสดงข้อความว่า done compiling นะครับ จากนั้นเปิดแอปพลิเคชัน Blynk ครับ เมื่อเข้ามายังแอปพลิเคชัน Blynk นะครับทำการกด New Project ตั้งชื่อโปรเจกต์ของเรานะครับ สามารถตั้งได้ตามความต้องการเลยนะครับ ต่อไปเลือกบอร์ดนะครับเป็น ESP 8266 นะครับ กดโอเค ชนิดการเชื่อมต่อนะครับ ก็ให้เลือกเป็น Wi-Fi นะครับ ส่วนธีมสามารถเลือกได้แบบมืดหรือว่าแบบสว่างนะครับ จากนั้นกด Create นะครับ แอปพลิเคชัน Blynk ก็จะแสดงข้อความว่าส่งโทเค็นไปยังอีเมลที่เราได้ทำการใช้ล็อกอินนะครับ กดโอเคครับ จากนั้นไปที่ Widget Box นะครับ รูปบวกตรงนี้นะครับ เลือก Button มา 1 อัน สามารถย้ายตำแหน่งนะครับ หรือว่าปรับขนาดได้ตามความต้องการเลยนะครับ จากนั้นไปที่ Button Setting นะครับทำการคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมีให้ใส่นะครับ button ของเรานะครับ หรือจะไม่ตั้งก็ได้นะครับ ต่อไป Output นะครับ เลือกเป็น Digital GPC นะครับ เพราะว่าเราต่อใช้งานกับขา D2 ของบอร์ด ESP8266 นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น Logic นะครับ 0 กับ 1 นะครับ สามารถกำหนดได้นะครับ จะให้เป็น 1 กับเป็น 0 ก็ได้นะครับ ส่วนโหมดนะครับ สามารถเลือกแบบเป็น Push หรือว่า Switch ก็ได้นะครับ ส่วน Label นะครับ ตรงนี้จะเป็นชื่อนะครับ สามารถตั้งชื่อได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น on off นะครับ สามารถตั้งชื่อได้นะครับ ตามความต้องการเลยนะครับ อย่างเช่น ปิดเปิดนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นขนาดของตัวหนังสือนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีนะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ แล้วก็มีแถบนะครับ ปรับระดับความเข้มของสีนะครับ จากนั้นเมื่อเราทำการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กดกลับนะครับ ต่อไปไปยัง Project Setting นะครับ ตรงหกเหลี่ยมตรงนี้นะครับทำการกด Copy All นะครับ เพื่อ Copy Token ไปใส่ยังโปรแกรม Arduino นะครับ จากนั้นเปิดโปรแกรม Arduino ครับ เมื่อเข้ามายังโปรแกรม Arduino นะครับทำการใส่โทเค็นที่ก๊อปมาจากแอปพลิเคชัน Blynk นะครับ จากนั้น ใส่ชื่อ Wi-Fi นะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วทำการกดอัปโหลดนะครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะปรากฏข้อความว่า Done Uploading นะครับ จากนั้นเรามาดูขั้นตอนการทดสอบกันเลยนะครับ
เมื่อเข้ามายังแอปพลิเคชัน Blynk เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทำการกด Run นะครับ ตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ จากนั้นลองทำการทดสอบนะครับ ควบคุม Magnetic Contactor ผ่านแอปพลิเคชัน Blynk นะครับคำสั่งเปิดปิดดูนะครับ ลองเปิดดูนะครับนี่ครับ Magnetic Contactor ก็จะทำงานนะครับ ตรงนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นเหมือนสะพานไฟนะครับ กดคำสั่งปิดดูนะครับครับ ซึ่งขั้นตอนการต่อ Magnetic Contactor การใช้งานเบื้องต้นก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปการสอนเพียงเท่านี้นะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ